สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้บรรยากาศในมื้อแลงนะครับ บรรยากาศในมื้อแลงพาพี่น้องมาท่งไฮ่ท่งนากำลังเขียวงามนะครับ หลังจากฝนตกมื้อคืน หลังจากฝนตกมื้อวาน เอามา ตำหน่อไม้ส้ม ตำบักถั่ว ตำบักถั่ว ตำหน่อไม้ส้มนะครับ ตำหน่อไม้ส้ม ตำหน่อไม้ดองนะครับ กับปิ้งกบน้อย ปิ้งกบนา เอา ผักกับผักแกล้มก็มีคือเก่าพี่น้อง ผักกาดหินนะครับ ผักกาดหินแหน่ ผักคาวตองนำ ผักกระโดนก็มาได้พี่น้อง ผักกระโดนว่าเอามาอันแกล้มตัดกับตำหน่อไม้ส้มนะครับ แล้วก็ผักบักถั่วพูนะครับ กับบักเขือกับผักอีเลิศ เอ้า มาพี่น้องมา มันสิมืดก่อน กินข้าวแลง ต่างกินข้าวแลงนะครับ มืดก่อนแล้วก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ เอ้า พี่น้องก็สิแนมบ่เห็น <laughs> มาแซ่บๆ นำบ่าวท้าว มาเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งไกลทั้งไกล ลงตำหน่อไม้ส้มก่อน หอมดีครับพี่น้อง ตำถั่วบัดนี้ ทางหลังก็บ่ชัดปานใด เพราะว่าหยัง แดดมันครึ้ม ว่าสิกัดกินหน่อย ลืม หน่อไม้ส้มเด้อพี่น้อง มันสิไปนำกันละงาง โอ้ ยอดคาวตองพี่น้อง โอ้ย แซ่บเด้พี่น้อง แซ่บดีครับ บรรยากาศทุ่งนาพุ้นนะ ให้พี่น้องได้เบิ่ง ต่างแก้มบรรยากาศไปนำพี่น้อง อ้าว ฝนมาอีกแล้วเนาะบัดนี้ ตำแทนผักอีตู่ หอมห่วยๆ เลย เขาเอิ้นว่าหยังไง คันบ่าวท้าวสิเอาแต่ตำหน่อไม้ส้มมากิน รักพี่เสียดายน้อง เพิ่นว่า <laughs> ตำหน่อไม้ส้ม โอ้โห ลำคอยาวๆ เลย เป็นธรรมดา บักพริกหน่วยมันสิมาแกล้มอย่างดีได้บ่าวท้าวก็ได้ ผักกระโดนแก้มก่อน มันสิเป็นจั่งใด <laughs> สมชื่อผักกระโดน สรรพคุณก็คือฝาด <laughs> ช่วงนี้หน้าไฮ่หน้านา กบเขียดปูปลานาน้ำ น่าสิพอได้พี่น้อง น่าสิมีอยู่ หาใส่เบ็ดใส่ขวาพุ้นน่ะ บางคนก็ใส่ต้อน มีเลย โอ้ย โอ้ ฮ้อนวาบๆ เลย เพราะหยัง หน่อไม้ส้ม จั่งว่าบ่าวท้าวบ่กล้ากัดฮอดพริกบัด พริกในหน่อไม้ส้มพอแฮง บางมื้อแดดออก บางมื้อฝนตก บางมื้อครึ้ม เอ้า เอาอยู่พ้นนั่นล่ะ มันเดืองอยู่นะ ห้องไว้ยังไง เป็นหยังบ่าวท้าวคือเสื่องไว้ติ อันบ่อยากให้เห็นชัดพี่น้อง มันมีแนวอยู่ <laughs> พี่น้อง ไปอยู่ไกลบ้านไกลช่อง ได้กินอยู่บ่พี่น้อง ซุปหน่อไม้ส้ม ตำหน่อไม้ส้ม น่าจะได้กินอยู่เนาะพี่น้องเนาะ บางคนได้กินบ่ได้พี่น้อง เจ็บท้องไหม มันผิดกระเพาะ บอกเลยว่าแซ่บคักพี่น้อง โอ้ย โอ้ย คักคักพี่น้อง โอ้ จวดแฮง เรียบร้อย เอ้า เกือบมืด บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมานะครับ เห็นก้อนเมฆทางหลังพี่น้องมุมนี่ แต่ว่าฝั่งทางนี้มืดแฮง <laughs> มืดแฮงกำลังมา เพราะฉะนั้นนะครับพี่น้อง หลายหม่องหลายบ่อนนะครับ อัดไว้ดีๆ เด้อพี่น้องเด้อ น้ำมันไฮ่นานั่น บางพอละออกกะละช่วงนี้เพิ่นว่า เพราะว่าหยัง ฝนตกมาคันแทสิขาด <laughs> คันแทขาดมานี่ยุ่งเลยว่าซั่น แต่ว่าหลายหม่องหลายบ่อนก็แห้งแล้งนะครับ เอ้า ก็บ่ว่านะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของธรรมชาติ เพิ่นตกมาให้ก็มีน้ำนะครับ บางหม่องเพิ่นก็มีอันโซลาร์เซลล์นะครับ เป่งลงไฮ่นา น้ำมีตลอดว่าซั่น แต่ว่าบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ ในเรื่องของธรรมชาติกับสิ่งที่เฮาปรุงแต่งเนี่ย น้ำฝนนะครับ กับน้ำที่เฮาดูดขึ้นมาจากใต้ดินนะครับ มันสิต่างกัน ถืกฝนนิดเดียวเขียวงามครับ แต่ว่าน้ำที่เฮา เจาะบาดาลจั่งซี้ ดูดขึ้นมาจากใต้ดินนี่ เป่งใส่น้ำท่วมเต็มเบิด หว่านปุ๋ยใส่พร้อม ความงามมันต่างกันพี่น้อง เพราะว่าหนึ่งล่ะ สภาพอากาศ เฮาเป่งใส่ก็จริง แต่ว่าธรรมชาติของมันคือมันร้อนอยู่ตอนนั้น แต่ว่าถ้าฝนมานี่มันสิเย็นนะครับ บรรยากาศรอบข้างหรือว่าธรรมชาติรอบข้างมันเย็น มันก็เลยเฮ็ดให้แบบต้นไม้ใบหญ้ามันก็เขียวไปตามธรรมชาตินะครับ ถ้าเฮาปรุงแต่งเอาบางเทื่อมันก็บ่สมดุลเนาะ ถ้าเป็นธรรมชาติเฮ็ดขึ้นมาเอง ตกต้องตามฤดูกาลหนึ่งนะครับ ครึ้มมาฝนตกเองจั่งซี้นะครับ มันสิเขียวงามคือจั่งเฮาใส่ปุ๋ยไปในตัว เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกท่านทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ เว้านัวหัวม่วนนะครับ เดี๋ยวมันมืดก่อน บรรยากาศทางหลังกะบ่ปานใดนะครับ เห็นส่ำนี่ล่ะ กะเขียวๆ แน่นะครับ แต่ว่าบ่แจ้งแฮง เนื่องจากว่าหยังว่าติ มันครึ้มนะครับ ตะเว็นบ่ทันตกดินดอกพี่น้อง แต่ว่าฝ้าทางพุ้น ฝ้าทางพุ้นอัดตะเว็นนะครับ บ่าวท้าวหันหน้าไปทางทิศตะวันตก มันอัดตะเว็นแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ยังพอมีแสง คืออึมครึม บางหม่องอยู่ในฮ่มแน่ อยู่ในบ้านมีชายคาแน่ก็มืดแล้วนะครับ เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกหม่องทุกบ่อนที่เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ คลิปนี้ฝากพี่ต่อน้องสู่คู่สู่คนคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ